สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำการเก็บรักษาดินไทยของร้านฝนกัน ต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่าดินไทยร้านเราจะซีลไปให้ทั้งหมดสองชั้นเลยค่ะ ชั้นแรกที่เห็นเลยก็จะเป็นถุงซิปล็อก และส่วนชั้นที่สองจะเป็นแรปพลาสติกไปให้อย่างดีเลยค่ะ เวลาที่เราจะนำมาใช้งานให้เราแบ่งส่วนที่ใช้ออกมาแยกไว้ แล้วก็แรปส่วนที่เหลืออย่าให้อากาศเข้าได้ จากนั้นก็เอาใส่ถุงซิปล็อกไว้อย่างเดิมเลย อย่าลืมรูดปิดให้สนิทนะคะ หรือทางที่ดีหากล่องมาใส่ไว้อีกชั้นหนึ่งจะยิ่งดีเลยค่ะ เพื่อความชัวร์ ดินร้านเราสามารถเก็บได้นาน สามถึงสี่ เดือนเลยนะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สามารถใช้ได้ยาวๆเลย ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากเลยค่ะ ว่าดินหนึ่งถุงเนี่ยสามารถปั้นแหวนได้กี่วง ฝนก็จะกะประมาณคร่าวๆให้นะคะ ถ้าวงไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากก็จะประมาณ ยี่สิบ วงบวกๆเลย ปั้นเล่นปั้นขายได้สบายๆ อยู่บ้านว่างๆก็สามารถหารายได้เสริมแบบชิลๆ พนักงานออฟฟิศหรือเด็กนักเรียนก็จะชอบกันมากค่ะ เอาเวลามานั่งทำแล้วก็สามารถนำไปขายได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยที่เราจะเอามาเป็นรายได้เสริมจากงานประจำหรือเวลาว่างหลังเลิกเรียน ในยุคนี้มีอาชีพเดียวไม่ไหวจริงๆค่ะ ยังไงฝนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ๆค่ะ